ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อศิริลักษณ์ค่ะชื่อเล่นชื่อลูกน้ำค่ะ
ค่ะคุณลูกน้ำตอนนี้เรียนอยู่เอ็นอะไรคะ
เรียนอยู่ เอ็น สอง ค่ะ
ค่ะปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ทำงานอยู่ค่ะเป็น Marketing Supervisor
ค่ะอยู่บริษัทอะไรนะคะ
สมิธออโต้ซีค่ะ
ค่ะเรียนถามคุณลูกน้ำค่ะมีแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะถึงได้อยากมาเรียนกับอาจารย์ค่ะ
คือแรงบันดาลใจค่ะคือเอาจริงเลยก็คืออยากสอบ เอ็น สอง ผ่านแล้วตั้งใจไว้ว่าภายในปีเนี้ยยังไงก็อยากสอบให้สิ้นปีเนี้ยก็คืออยากสอบ เอ็น หนึ่ง ผ่านด้วยเพราะฉะนั้นคือเอ่อแต่ว่าน้องยังไม่เคยสอบวัดระดับมานะคะก็คือมาสอบ เอ็น สอง เลยแล้วกะว่าก็อยากผ่านผ่านครั้งนี้ก็จะไปสอบ เอ็น หนึ่ง ต่อค่ะใช่
แล้วเมื่อได้มาเรียนกับอาจารย์แบงค์แล้วประทับใจอาจารย์แบงค์ตรงไหนบ้างคะคุณลูกน้ำ
ประทับใจอาจารย์เหรอคะคือมาเรียนกับอาจารย์รู้สึกว่าเอ่อเขาเรียกอาจารย์ทำให้โอกาสในการที่คิดว่าน่าจะสอบ เอ็น สอง ผ่านแล้วค่ะมันเยอะขึ้นเหมือนกับแบบเหมือนกับแบบว่ายังไงอะคะที่ผ่านมาเราเคยเรียนภาษาญี่ปุ่นมาเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าส่วนมากจะเรียนกับคนญี่ปุ่นแล้วก็พอพอมาเรียนกับอาจารย์รู้สึกว่าเออมาเรียนกับคนไทยแล้วมันเข้าใจขึ้นเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็วิธีการสอนของอาจารย์มันก็ไม่ได้เครียดขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกประทับใจตรงตรงน่าจะตรงนี้
ค่ะแล้วการที่อาจารย์นัดสอนเสริมในวันหยุดนะคะหรือว่ามีการบ้านเยอะแยะเลยคุณลูกน้ำรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกเป็นไงคะก็ตอนแรกตอนอาจารย์สั่งก็รู้สึกโหเยอะจังอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าพอกลับไปทำก็รู้สึกว่าเออมันก็ทำได้เนอะมันก็เรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอพอทำมันก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นประโยชน์กับตัวเราเนาะคืออาจารย์เขาก็ทำไม่ไม่ได้ทำเพื่อใครก็ตัวเราเองอะไรเงี้ยก็โอเคเฉย
ค่ะแล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
ๆก็สนุกนะคะคือมันไม่ได้เครียดแบบโหขนาดนั้นอะไรประมาณเนี้ยคืออาจารย์เขาจะแบบว่าเอ่อ เหมือนอาจารย์เป็นคนรู้เยอะมากความรู้ตัวเยอะมากแล้วเวลาสอนไปเวลาเจอเรื่อง topic นี้ก็อ๋อแล้วก็เล่าต่อเล่าต่อมันก็เลยรู้สึกว่าเออเนาะเนาะอะไรอย่างงี้ด้วยไม่ได้แบบโหภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่
คุณลูกน้ำมีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
มีอะไรจะฝากบอกค่ะก็เอ่อขอขอบคุณอาจารย์ล่วงหน้าไว้เลยค่ะคิดว่าตัวเองน่าจะสอบ เอ็น สอง ผ่านแน่นอนแล้วหลังจากนี้ก็คือพอสอบ
ค่ะ
เอ็น สอง ผ่านปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวยังไง เอ็น หนึ่ง ก็จะกลับมาเรียนต่ออาจารย์ต่อยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ สู้เต็มที่นะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้ขอบคุณค่ะ